รั้วลวดหนามเพิ่งจะถูกขึงให้เห็นเป็นแนวเขตกรรมสิทธิ์เมื่อเดือนเมษายนปีนี้ แนวเส้นรั้วลวดหนามทอดยาวตั้งแต่ยอดเขาไปจนตลอดแนวป่าบาง ครอบคลุมอาณาเขตกว่า 140 ไร่ เพื่อยืนยันต่อผู้ที่จะผ่านเส้นทางนี้ว่าเป็นแนวเขตที่มีกรรมสิทธิ์มีเจ้าของ และผู้ที่ดูแลกรรมสิทธิ์ที่ดินตลอดระยะเวลา 25 ปี คือวิทยาลัยเทคนิคถลาง
สึกว่าคนที่ครอบครองจะชื่อนายโดมนะคะ
แต่ถึงจะมีรั้วลวดหนามที่แหลมคม ก็ไม่อาจต้านทานการเข้ามาบุกรุกของบุคคลปริศนา ที่พยายามตัดรั้วและข้ามเข้ามาในแนวเขตของวิทยาลัย
ส่วนที่ต้นเล็กๆเนี่ย
นี่ก็เพิ่งพลอยใหม่ๆเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ น่าจะเป็นรอยเดียวกับเมื่อกี้
ร่องรอยของล้อจักรยานยนต์ที่ขี่ซ้ำไปซ้ำมาเข้าออกบริเวณรั้วลวดหนาม สันนิษฐาน เป็นรอยใหม่ที่เพิ่งจะขี่ไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ทีมงาน The Exit เข้าไปบันทึกภาพ ไม่มีใครรู้ว่าบุคคลปริศนาต้องการเข้ามาในพื้นที่ด้วยเหตุผลใด แต่จากการสำรวจกลับพบมีการเข้ามาปลูกต้นยางพารา ต้นสตอ คล้ายเป็นการเข้ามาครอบครองทำประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อน เอกสารจากกรมป่าไม้ส่งตรงถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2538 ในเอกสารระบุข้อความการพิจารณาพื้นที่ให้กรมอาชีวศึกษาเข้าทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบางขนุน เพื่อจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตแห่งที่ 2 เนื้อที่ 142 ไร่ 1 งาน 17 ตารางวา มีกำหนดใช้ 30 ปี เป็นหลักฐานยืนยันว่าวิทยาลัยเทคนิคถลางเป็นผู้ครอบครองพื้นที่สวนป่าแห่งนี้ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข 11 ข้อ ตัวแทนของวิทยาลัยยอมรับว่า 25 ปีที่ผ่านมาปฏิบัติตามกฎและเงื่อนไขอย่างเคร่งครัด แต่เงื่อนไขข้อ 4 และข้อ 7 คือการจัดทำหลักเขตทุกด้านอย่างชัดเจน และสอดส่องตรวจตาระวังไม่ให้มีผู้เข้ามาบุกรุกในพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตนั้น ถูกละเลยเพิกเฉยเป็นเวลานาน เพราะไม่ได้รับงบประมาณ แต่เพิ่งจะนำ บาทเข้ามาล้อมรั้วแสดงแนวเขตเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้ กาญจนาตันทราวัฒน์พันธ์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคถลางยอมรับว่า วิทยาลัยไม่มีงบประมาณการทำแนวเขตรั้ว และเคยพยายามเดินสำรวจพื้นที่กว่า 142 ไร่ในป่า ปืนคาดว่าเป็นการข่มขู่ของบุคคลปริศนาที่ซ่อนตัวอยู่ ขณะนี้ได้สร้างรั้วแนวเขตที่ชัด โดยชาวบ้านที่อ้างตัวว่ามีเอกสารสิทธิ์ทป.4 ทับซ้อนและคาบเกี่ยวกับเขตวิทยาลัย
ที่เราเจอมาก็คือในเรื่องของการบุกรุกนะคะ การบุกรุกมีทั้งการปักรั้วเข้ามาในเขตพื้นที่ของเรา การปลูก พืชต่างๆนะคะ ซึ่ง ทั้งได้รับผลแล้ว แล้วก็มีการปลูกใหม่ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอนะคะ แล้วก็ในส่วนของการดำเนินการที่เราพยายามจะดำเนินการก็คือ เราขอที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อการจัดการศึกษาเพื่อประโยชน์สูงสุดของราชการ แล้วก็ขอที่จะให้เป็นสถานที่ราชการที่บุคคลทั่วไป ไม่ควรเข้ามานอกจากได้รับอนุญาต
ใบทป.4 หรือแบบบันทึกการใช้ที่ดินของบุคคลในพื้นที่ป่าไม้ของชาวบ้านรายหนึ่ง นำมาอ้างสิทธิการเข้าทำกินในพื้นที่สวนป่าบางขนุนปี 2518 กว่า 8 ไร่ ซึ่งเนื้อที่ 3 ไร่ทับซ้อนกับเขตของวิทยาลัย ท้ายแบบบันทึกมีรายนามของสมาชิกสภาจังหวัดและเจ้าหน้าที่จากป่าไม้ 5 แต่กลับไม่มีลายเซ็นรับรองของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นเพราะเหตุใดหรือทป.4 นี้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
เอกสารฉบับนี้
นำไปสู่การตรวจสอบของกรมสอบสวนคดีพิเศษพบกันได้มาซึ่งแบบทป.4
มันเป็นเอกสาร
อาจไม่ถูกต้องและไม่สามารถใช้อ้างสิทธิ์ได้
มีการอ้างว่าไอ้ใบทบ.4เนี่ย ยังไม่เป็นไปตามระเบียบของกรมป่าไม้นะครับเนื่องจากว่าทางอธิบดีกรมป่าไม้ยังไม่มีข้อสั่งการลงไปนะครับทีนี้ส่วนการที่ว่าจะถูกหรือจะผิดยังไงนะมันก็ต้องดูในชั้นสืบสวนต่อนะครับ
เกาะภูเก็ตมีพื้นที่ประมาณ 540 ตารางกิโลเมตร ในอดีตพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะภูเก็ตเคยมีสภาพเป็นป่าและบางส่วนเป็นป่าสงวนรวมทั้งอุทยานแห่งชาติ แต่กระแสการท่องเที่ยวและการเติบโตของเมืองทำให้เกาะภูเก็ตเปลี่ยนแปลงจากป่ากลายเป็น และกำลังเติบโตด้านอสังหาริมทรัพย์เพื่อตอบสนองเมืองแห่งการท่องเที่ยว พื้นป่าบางขนุนเป็นป่าสงวนแห่งชาติในอำเภอถลางห่างเมืองภูเก็ตประมาณ 30 กิโลเมตร และยังเคยเป็นพื้นที่ด้านเกษตรปลูกยางพาราและผลไม้ทางเศรษฐกิจ ป่าบางขนุนอาจ เหลืออยู่ท่ามกลางการบุกรุกของนายทุนที่อาศัยช่องว่างของข้อกฎหมายสวมสิทธิ์เข้าครอบครอง ธิดารัตน์ อนันตรกิติ ThaiPBS